จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราปกปิดประวัติการเจ็บป่วยตอนทำประกัน
นะครับในเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
หรือคปภ.เนี่ยครับได้ให้ความรู้ไว้ว่าการทำประกันสุขภาพเนี่ยผู้เอาประกันภัยต้องแจ้งข้อมูลเรื่องสุขภาพ ตามความเป็นจริงโดยไม่ปิดบัง หากทางบริษัทตรวจพบความจริงภายหลังบริษัทสามารถปฏิเสธความคุ้มครองต่างๆได้ เป็นไงครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการประกันพันล้าน ผมพัฒน์ณภัทรตัวแทนประกันชีวิตมืออาชีพเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้ก็เป็น EP 1 นะครับ รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ รายการประกันพันล้านเนี่ยก็ตั้งใจจะทำขึ้นมาเพื่อให้ความรู้ กับคนไทยนะครับเรื่องของการทำประกันเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถทำประกันได้อย่างสบายใจ มีปัญหาในตอนเคลมน้อยที่สุดนะครับ ครับสำหรับเรื่องแรกที่จะคุยกันในวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทุกคนกำลังสนใจเป็นพิเศษนะครับก็คือเรื่องของการทำประกันสุขภาพเพราะช่วงนี้เนี่ย มีโรคโควิดระบาดนะครับ นอกจากเราต้องป้องกันตัวเองแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องมีประกันสุขภาพช่วยแบ่งเบาภาระค่ารักษาพยาบาลทีนี้เนี่ย ในการทำประกันสุขภาพเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า เราต้องเปิดเผยประวัติสุขภาพของเราให้กับบริษัทนะครับทำไมต้องเปิดเผยประวัติสุขภาพของเราให้กับบริษัทครับ บริษัทประกันเนี่ยมีสิทธิ์ปฏิเสธเคลมเราได้นะครับถ้าตอนที่ทำประกันเนี่ยเราไม่แจ้งข้อมูลสุขภาพเราตามความเป็นจริง ในวันที่เราต้องใช้ประกันวันที่เราป่วยครับ แล้วเราเคลมเนี่ย บริษัทประกัน ก็จะ เรียกดูประวัติย้อนหลังของการรักษาของเราจากโรงพยาบาล ถ้าบริษัทพบว่า เราเคยป่วยเป็นโรคใดโรคหนึ่งแล้วไม่แจ้งกับบริษัทสัญญาที่เราทำ อาจจะถือเป็นโมฆียะได้คำว่าโมฆียะในการทำสัญญาเนี่ยก็หมายถึงว่าสัญญาเนี้ยจะมีผลสมบูรณ์ไปจนกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง บอกล้างสัญญา ถ้าไม่มีใครบอกล้างสัญญาเนี่ย ก็สัญญาเนี่ยก็จะดำเนินต่อไปแต่ถ้ามีการบอกล้างสัญญาโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็หมายถึงว่าสัญญาเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่แรก ก็จะไม่มีผลบังคับครับในการทำประกันแต่ละครั้งเนี่ยโดยเฉพาะประกันสุขภาพบริษัทประกัน จะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพของเรานะครับ เช่นเราเคยป่วยเป็นโรคอะไรหรือเปล่า เรามีโรคประจำตัวหรือเปล่า เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าผมเคยเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจมาก่อน แล้วผมจะทำประกันเนี่ย ผมก็ควรจะแจ้งให้บริษัทประกันรับทราบว่าผมเคยเป็นโรคระบบทางเดินหายใจแล้วบริษัทประกันเนี่ย ก็ไปพิจารณามาว่าจะรับผมหรือไม่รับถ้ารับประกันผมเนี่ยมีเงื่อนไขอะไรแน่นอนว่าคนที่เป็นโรคเนี่ยครับ บริษัท ก็อาจจะไม่ได้รับ ประกันทั้งหมด อาจจะมีการ ยกเว้นอวัยวะบางส่วน เช่นผมเป็นโรคระบบทางเดินหายใจ บริษัทก็อาจจะไม่รับประกันเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจ และภาวะสืบเนื่อง หรืออาจจะรับประกันทั้งหมดแหละ แต่ ผมเป็นน้อย เขาก็อาจจะมองว่ารับประกันแต่ว่าเพิ่มเบี้ยเป็นต้นนะครับ หรืออาจจะไม่รับเลย ถ้าในกรณีที่เป็นหนักนะครับ ก็จะมีบางเคสที่ ลูกค้าอาจจะไม่ได้เจ็บป่วยรุนแรง เป็นเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ บริษัทประกันก็อาจจะรับประกันโดยที่ไม่เพิ่มเบี้ย ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่ละเคสครับ แต่ละคนเจ็บป่วยไม่เท่ากันต้องดูประวัติสุขภาพประวัติการรักษาจากแพทย์ครับ เหตุผลที่เราต้องแจ้งกับบริษัทประกันว่าเรามีประวัติสุขภาพ เพราะว่าเบี้ยประกันเนี่ยคิดจากสุขภาพของคนที่มีสุขภาพมาตรฐานคือไม่เจ็บป่วย ถ้าเรา มีโรคอะไรเนี่ย บางทีบริษัท อาจจะรับแต่ขอเพิ่มเบี้ยได้ ดังนั้นการที่เราตั้งใจจงใจไม่แจ้งและปกปิดประวัติเนี่ยก็เหมือนเราต้องการที่จะไม่โดนเพิ่มเบี้ย ซึ่งผมไม่สามารถตอบได้ว่าแต่ละคนบริษัทจะพิจารณาอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของฝ่ายพิจารณาของแต่ละบริษัทนะครับ แต่ว่าเชื่อมั่นได้ว่าฝ่ายพิจารณาเนี่ย ก็จะพิจารณาอย่างแฟร์ที่สุดนะครับ แล้วเมื่อบริษัท แจ้งมาเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกว่าจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ แต่สมมุติว่าถ้าผมเป็นโรคระบบทางเดินหายใจแล้วผมทำเนี่ย ผมก็มองว่าโอเคผมเคยเป็นมาก่อนมันเขาไม่รับก็แฟร์ดีแต่โรคอื่นยังเป็นได้อีกนะเช่นผมอาจจะเป็นมะเร็งก็ได้หรืออาจจะเป็น ผ่าตัดไส้ติ่งทำนองนี้ครับ หรือเป็นโรคหัวใจหรือว่าเป็นโรคระบบสมอง ผมก็มองว่าโอเคถ้ารับประกันผม แล้วยกเว้นแค่ระบบทางเดินหายใจ ที่ผมเคยเป็นมาแล้วก็โอเคทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าผมไม่แจ้งให้บริษัทประกันทราบตอนทำประกัน ถือว่าผมปกปิดข้อมูลสุขภาพบริษัทมีสิทธิ์ยกเลิกสัญญาผมได้นะครับแล้วก็สัญญาที่ทำมาถือว่าเป็นโมฆียะ ก็คือ ไม่มีผลบังคับนะครับ หลายๆคนก็มองว่างั้นเราปกปิดบริษัทไปเลยสิ ซึ่งจริงเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับเราไม่ควรปกปิด เลย เวลาเราทำประกันเนี่ยเราควรจะ แจ้งตามจริงทั้งหมด แล้วบริษัท ก็บอกมาเลยว่าจะรับเราหรือไม่รับเราเงื่อนไขยังไงนะครับแล้วเราก็ค่อยตัดสินใจว่าเราจะเอาหรือไม่เอา ถ้าเรา เปิดเผยทั้งหมดเนี่ยเราจะสบายใจในการทำประกันครับ แล้วแน่นอนว่าบริษัทไม่มีสิทธิ์มาพูดทีหลังว่าคุณปกปิดประวัตินะเราไม่เคลมให้บริษัทไม่มีทางพูดได้ครับเพราะเราเปิดเผยทั้งหมดตั้งแต่แรกนะครับการทำประกันบางครั้งเนี่ยบริษัทประกัน ก็ขอตรวจสุขภาพลูกค้านะครับซึ่ง เป็นผลดีต่อทั้งบริษัทและลูกค้าเองครับ ครับสุดท้ายนี้ใครที่กำลังตั้งใจจะทำประกันสุขภาพนะครับก็อย่าลืมเปิดเผยประวัติสุขภาพตัวเองให้บริษัทประกันทราบตั้งแต่แรกนะครับ จะเป็นผลดีกับตัวเองมากที่สุด ทำให้ยาก ตอนเคลมจะได้ง่ายๆครับสำหรับวันนี้ ผมพัฒน์ณภัทรตัวแทนประกันชีวิตมืออาชีพ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการประกันพันล้าน แล้วเจอกันครับ